พี่ยิ้มไม่อยู่พ่อไม่ไว้ใจพี่ยิ้มอีกต่อไปแล้วตัวรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวตัวมาตัดคลิปเนี่ยตัวจะรู้ว่าบ้านเราอะตั้งแต่ตัวไม่อยู่อะมันดีขึ้นเยอะเลยเนี่ยเขาทำเนี่ยเห็นป่ะเป็นมืออาชีพมากเลยเห็นป่ะไม่เหมือนตัวเลยอะทำแค่กิ่งเดียวครัวหายไปครึ่งนึง
ทำอะไรก็ผิดทั้งนั้น
แม่ใครมาตัดต้นไม้หน้าบ้านอะ
เอาไปดูดิ
พ่อขอให้ตัดเหรอน่ะ
เอา มัวแต่ทำอะไรอยู่ข้างหลัง
อุ้ย ปีนต้นไม้ตัดหมดเลยนะเห็นป่ะ
เออ เอาเฮ้ย
เดี๋ยวไปดูก่อนพ่อรู้ป่ะเนี่ย
เฮ้ยมะม่วงดกด้วยนะน่ะ
ยิ้มมันก็ไม่อยู่เนี่ยยิ้มมันไปเข้าป่าเนี่ยใครมาตัดต้นไม้ไม่รู้เรื่องเลยพ่อรู้ป่ะเดี๋ยวไปหาพ่อดิ
พ่อจ้างมาเปล่าวะดูดิ
โอ้ตอนนี้เช้ามากเจ็ดโมงพี่โบเพิ่งจะตื่นมานะคะไปห้องครัวอ้าวนั่นไงพ่อเห็นคนมาตัดต้นไม้หน้าบ้านอะโกนหมดเลยพ่อ
เขามาตัดต้นไม้แล้ว
พ่อเป็นคนให้เขามาตัดเหรอ
อืม
ตัดหมดเลยเหรอ
เออ เพราะว่าไม่ไหวหรอกให้ยิ้มมันตัด
ทำไม
ให้มันตัดแรง สมองมันดีอะมันใช้ส้นตีนคิดไม่ค่อยดีอะแม่งดูดิมึงก็ดีแล้วอ่ะกลัวเกือบไปแล้ว
ครัวพังโอ้โห
ถ้าชุดนี้ถ้าให้มันตัดนะหมดไม่เหลือหรอเลยอ่ะไม่ใช่ต้นไม้นะบ้านนะบ้านนะ
บ้านพังเหรอ
เออไม่เอากับมันแล้วไอ้ยิ้มอ่ะ
ยิ้มหนีเข้าป่าทีเดียวพ่อเอาคนมาตัดแบบนี้เลยเหรอ
ดี อืมดีแต่เก่งคุยเดี๋ยวมันอยู่แล้วมันทำไม่ได้ไง
โอ้โหพ่อไม่ไว้ใจยิ้มเหรอ
ทำได้ทำได้ดูดิครัวแม่งไปแล้วหนึ่งแถบอ่ะไม่ได้หรอกเดี๋ยวเอาให้ช่างก็ทำดีกว่า
นี่ นี่ตัดหมดเลยเหรอพ่อ
ตัดหมดอ่ะเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวยิ้มมันเอาอีกไม่ได้หรอกนู่นน่ะทั้งแถบอ่ะ
ตัดต้นไหนบ้างเนี่ย ทั้งแถบเลยกี่ต้นน่ะ
ห้าต้นอ่ะ
ห้าต้นแล้วนี่คือพ่อจะทำอะไรอ่ะทำไมถึงต้องตัดต้นไม้
ที่สอง ต้นมันนานแล้วมันใหญ่มันเบียดไงเนี่ยดูเด้ดูเด้ดูถ่ายดูเดี๋ยวจะหาว่าพ่อจะตัดอย่างเดียวไม่ใช่หรอกมันเบียดบ้านไปหมดแล้วไง
มันมันอยู่ที่ของเขาด้วยใช่ไหม ไหนไหน
ไหนแม่เนี่ยเบียดน้องคงหลังคาเขาหมดเลย
คือตอนนี้คือมันคลุมหลังคาไปหมดเลย
ใช่
แล้วก็เวลาฝนตกทีหนึ่งพ่อก็ต้องมานั่งไล่วิ่งดูว่าว่าหลังคาตรงไหนรั่วหรือเปล่าต้องขึ้นไปเปลี่ยนตอนฝนตกพ่อยังขึ้นไปเปลี่ยนหลังคาเลยนะ
เนี่ย ใช่ ของเราของเรามันไม่เท่าไหร่อะของเพื่อนบ้านนะเราก็จะทำให้เขาไม่ไหวไง
โอเคทุกคนต้องอำลาต้นไม้ข้างบ้านแล้วต้นมะม่วงนะคะไม่มีต้นมะม่วงกินแล้วแต่ไม่เป็นไรยังมีอีกหลายต้นอยู่ในบ้านคือจะสร้างรั้วใช่ไหมเห็นพ่อบอกว่าให้รังวัดอะมาวัดต้นมะม่วงเนี้ยก็ไปอยู่บ้านเขาด้วยคืบหนึ่งประมาณฟุตหนึ่งอะไปอยู่บ้านเขาเราก็ต้องต้องตัดแล้วก็จะทำรั้วด้วยมันก็เลยแบบบังเสาแล้วก็อยู่ระหว่างเสาพอดีเลยเออมันก็เลยต้องตัดโคตรเสียดายเลยทุกคนแต่ว่ามันทำไงได้เนาะก็ต้องมีการปรับปรุงต้องมีการพัฒนาเนาะแล้วมันก็ต้องทำให้ถูกต้องอย่างแรกเลยมัน ใบมึงใบไม้อะไรด้วยหลายอย่างจาก
ปมปัญหาของเพื่อนบ้านค่ะ ใบไม้ปลิวไปตกบ้านอีกหลังหนึ่ง
ที่เราเห็นในคงข่าวแต่ดีนะข้างบ้านเราดีเขาไม่ได้เป็นเหมือนในข่าวนะทุกคน โอเคตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นโล่งไปเลยจะไม่มีต้นไม้เลยสักต้นเดียวแล้วก็จะเป็นรั้วขึ้นมาต้นไม้ก็หายไปเยอะเหมือนกันนะทุกคนพี่ยิ้มไม่อยู่พ่อไม่ไว้ใจพี่ยิ้มอีกต่อไปแล้วตัวรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวตัวมาตัดคลิปเนี่ยตัวจะรู้ว่าบ้านเราอะ ตั้งแต่ตัวไม่อยู่อะมันดีขึ้นเยอะเลย เนี่ยเขาทำเนี่ยเห็นป่ะเป็นมืออาชีพมากเลยเห็นป่ะไม่เหมือนตัวเลยอะทำแค่กิ่งเดียวครัวหายไปครึ่งนึง
ทำอะไร ก็ผิดทั้งนั้น
ถ้าตัวต้องทำมันนี้นะ บ้านหายไปหลังหนึ่งแน่เลยโอเคป้าเดี๋ยวรอให้ช่างๆเขาตัด ได้สักครึ่งทางก่อนเดี๋ยวพี่โบจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะทุกคนว่ามันเป็นยังไง
เนี่ย ดูการทำงานเขาสิเนี่ยเห็นไหมว่าอลังการขนาดไหนมืออาชีพเขาทำกันแบบนี้ นะ
โอ้โหทุกคนตอนนี้นะคะเย็นเรียบร้อยแล้วโอ้โห เลี่ยมไปหมดแล้วนะคะทุกคนต้นไม้สี่ต้นเดี๋ยวพี่โบจะให้ทุกคนดูนะคะหนึ่ง สองสาม นี่
ไม่เหลืออะไรเลย
เห็นไหมตอนนี้ข้อดีก็คือตอนนี้ลมอ่ะเข้ามาทางนี้คือลมเย็นมากแต่ว่าข้อเสียก็คืออาจจะร้อนตอนกลางวันนั่นเองแล้วก็ตอนนี้พ่ออยู่ข้างบนพ่อกำลังทำอะไรไม่รู้อะ โอ้พ่อ ใบไม้มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ใบไม้มันจะเข้าไปอุดรางน้ำฝนแล้วตอนฝนตกทุกทีนั้นน้ำก็จะซึมออกมาตามรางน้ำฝนนั่นเองนี่นะคะเหลือไว้หนึ่งต้นแอบเสียดายนะคะเหลือไว้หนึ่งต้นเอาไว้กินมะม่วงเพราะว่าต้นเนี้ยมะม่วงเขาดกมากแล้วก็เปรี้ยวอร่อยพี่โบชอบกินมากเลยนะพ่อเขาก็เลยเว้นไว้ให้พรุ่งนี้นะคะพี่ยิ้มจะกลับมาแล้วตอนเย็นๆเดี๋ยวพี่โบนะคะจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่าถ้าพี่ยิ้มกลับมาแล้วไม่เห็นต้นมะม่วงแบบต้นมะม่วงหายไปหมดแล้วอะไรเงี้ยพี่ยิ้มจะจะตกใจหรือเปล่าว่าเฮ้ยต้นมะม่วงบ้านกูหายไปไหนหมดวะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำไมพ่อไม่รอเขามาตัดรอดูนะคะวันที่พี่ยิ้มกลับมาพรุ่งนี้พ่อไม่เชื่อใจพี่ยิ้มอีกต่อไปแล้วนะคะต้องเอาคนอื่นมาตัด เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะคะไป เมื่อกี้ตัวบอกว่าอะไรนะ
อ๋อ บอกว่าร้อนตั้งแต่เนี่ยทำโครงทำเขื่อนแม่งร้อนชิบหายเลยต้นไม้มันไปไหนวะ
ตัวได้เดินเข้าไปข้างครัวบ้างยังเนี่ยตั้งแต่กลับมาจากป่าเนี่ย
ฮะยังไม่ได้ไปเลยก็เพิ่งจะเนี่ยมาเมื่อคืนเนี่ยแล้วเช้ามาก็ร้อนเนี่ยทำไม
ไปดูเอง
เมื่อ หึ
ไปดูเอง
ทำไมอ่ะ
ข้างบ้านเดิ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 นออกไป
อุ้ยอุ้ยทำไมอ่ะ
ก็พ่อเอาคนมาตัดหมดแล้ว
เอาแล้วพ่อตัดทำไมอ่ะ
ก็มันขวางทางที่เขาจะทำรั้วเขาจะเอาแมคโครมาทำรั้ว
บ้า
แล้วต้นไม้อ่ะ
ใครสั่งให้ตัดนี่
ก็พ่อเขาจัดแจงเขาบอกว่าถ้าสมมติตัวอยู่อ่ะ แล้วให้ตัวตัดอ่ะบ้านพัง
โธ่
พ่อก็เลยไปจ้างคนมาตัดสี่พัน
โอ้โห โห สี่พัน
พ่อเขาไม่ไว้ใจตัวอีกต่อไปแล้ว
อ้าวต้นหม่อนเขาอ่ะ
เออ ใครจำต้นหม่อนตรงนี้ได้มั่ง
ไอ้เฮียไม่เหลือเฮียทำคลิปแล้วเนี่ย
ไม่เหลืออะไรเลย แหลกสลายลงไปกับตา
ต้นหม่อนนี่มันในตำนานเลยนะ
เออ
แล้วที่เราเอาไปทำยำหม่อนกันทุกคนจำได้ปะเชอรี่
เออตรงนี้ก็เชอรี่
เชอรี่ต้นนี้ยี่สิบปีตั้งแต่เขาอนุบาลน่ะ
ใจหายว่ะ ใจหายไหม
ใจไม่ไอ้
มีอยู่ยิ้ม มีอยู่ยิ้ม
เหมือนมึงภูมิใจเอ้ยยังไม่อยู่เหมือนมึงภูมิใจ
ตัดทิ้งมีอยู่ภูมิใจ
เอออาง่ายบอกตรงเลยเมื่อเช้าตื่นมาล้างหน้าล้างตูดสัตว์นึกว่าใครต้มน้ำต้มไฟ
ทำไม ทำไม
ร้อนตูดที่หายเลย
น้ำร้อนขึ้นเยอะเลยอ่ะ
เออ
ไม่ต้องมีฮีเตอร์เลยอ่ะร้อนจัดเลยอ่ะ
แล้วพ่อไปไหนวะเนี่ย ถามโหโล่งจัดเลยพี่เจี๊ยบดู โอ้โหเพิ่งเห็นนี่ครับเดี๋ยวไปหาพ่อกันไปหาพ่อกัน คุณพ่อครับโอ้โห ตัดต้นไม้ทำไมครับเนี่ยเลี่ยมบ้านเชียว โอ้ยแล้วพ่อรู้ไหมล้างตูดนึกว่าไฟไหม้โอ้โหร้อนดากมาก
กลัวเดี๋ยวมึงมาตัดบ้านพัง
นี่ครับ แล้วทำไมไม่ใช้
ไม่ใช้หรอก
โอ้โหมาอยู่บ้านวันเดียวตัดต้นไม้
ก็มึงดูที่หน้าฝีมือมึงอ่ะ
โอ้
กิ่งเดียวอ่ะครัวพังอ่ะ แล้วนะถ้าทำหมดนี่บ้านแม่งไม่พังไงบ้านเราพังไม่เท่าไหร่อ่ะ
บ้าน ผมไม่เคยไว้ใจลูกชายเลย
เก่งมันเก่งเกิน
ลูกชายฝีมือขนาดนี้ไปจ้างเขาต้นละพัน
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
จ้างมือสมัครเล่นมาตัด
มืออาชีพเหรอมืออาชีพ
มืออาชีพนี่อยู่มืออาชีพ
มืออาชีพ
เออ
แล้วเป็นไงตัดฝีมือไหมได้ถ่ายคลิปไว้ไหมนี่ไม่ได้ดูคลิปเลยต่างจากยิ้มไหม
โอ้โห โอ้โห อย่าให้พูด
แสดงว่าพูดแบบนี้แสดงว่าพ่อพลาดใช่ไหม
อย่าให้พูดเลย
อย่าให้พูดเลยโถพ่อเนี่ยเห็นไหมพ่อจ้างใครอะพ่อดูด้วยไม่ใช่ว่าเอาแต่ว่าเออสนิทมา เอาวะทุกคน พี่โบเปิดให้พี่โบปิดแล้วกัน อี พี นี้พี่ยิ้มไม่ค่อยมีบทบาทว่ะเสียลมว่ะ
เป็นไงคะทุกคนพี่ยิ้มกลับมาแล้วนะคะเป็นไงน้ำร้อนตูดเลย
โอ้โหเช้า
ไข่ไข่สุกไหม
แบบงงเงียไปขี้อย่างเงี้ยแล้ว ด่าเลย
เฮ้ยแต่น้ำร้อนจริง
ร้อนจัดเลยทุกคนใส่ไม่มีต้นไม้คุมมั้ง
ร้อนจริง ใช่แล้วไป
อี พีนี้ก็ไปเท่านี้กันสำหรับโบโยชิ อไปแล้วนะ
ถ้าใครสนใจดูแลรักสุขภาพก็ไปเลย
อ้าว คีโอไฟเบอร์ของพวกเราครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยครับตรงนี้ครับ
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยจ้ะ
ลิงก์ใต้ แล้วก็ยาย Shopee ครับผมสะดวกที่สุดกดที่ลิงก์นี้เท่านั้นทุกคนได้ซื้อไปรับประทานกันแน่นอนล็อตแรกหมดแล้วล็อตสองกำลังจะมาต้องรอ
อ่าโอเค
pre-order นะครับทุกคนล็อตสอง
ใช่แล้วค่ะ
ขายดีมากค่ะบอกเลยว่าฟีเวอร์สุดๆแบบ
ไปค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BO YOSHI Channel ด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เสียลมอ่ะ มาไม่ทัน เสียลมมามาไม่ทัน
เสียดายต้นไม้
อืมเสียดายต้นไม้มากๆเลย